เหมือนคนเนี้ยที่เขาก็ไม่เข้าใจว่า เอาผมออกทำไม คนนี้ก็อยู่ในข่าวมาตั้งแต่แรกแล้วว่าโดนแน่ เอา เอาจริงๆตั้งแต่มานั่งรัฐมนตรีตั้งแต่แรกแล้วนะ ว่าคนเนี้ย
อืม
พอมีปัญหากับเจ้ากระทรวงที่อยู่ต่างพรรคกันเนี่ย คนก็บอก อืม ไม่น่ารอด คุณไชยาพรหมมา
อืม
นะคะ ซึ่งพอปรับครม.ก็ถูกปรับออกจริงๆ เจ้าตัวก็ตัดพ้อบอกไม่เข้าใจ ผมไม่เข้าใจว่าเอาผมออกทำไมนะคะ คุณไชยาพรหมมา ตอนนี้เป็นอดีตแล้วนะคะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตร พูดถึงการถูกปรับออกจากครม.ว่าเสียดายโอกาสค่ะ ที่จะทำงานเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคอีสาน เพราะว่าเป็นผู้แทนมา เก้า สมัย พอได้รับการแต่งตั้งให้เป็นรัฐมนตรี เป็นเหมือนตัวแทนคนอีสานมาบริหารกระทรวงเกษตร ก็มุ่งหวังจะทำเต็มที่อ่ะ โดยเฉพาะตอนเนี้ยงบประมาณปี หกเจ็ด มันออกมาแล้วอ่ะ เห็นไหม พองบออกมาเอาผมออกอ่ะ ผมก็เลยไม่ทันได้ทำนโยบายเรื่องภัยแล้งแก้ปัญหาหนี้สินเลยอ่ะ รวมถึงเรื่องของการส่งออกโคมีชีวิตไปจีนตามที่ตั้งใจเอาไว้ ขอโทษคนอีสานด้วย ไม่รู้เหตุผลจริงๆว่าถูกปรับออกจากครม.คืออะไร แต่ยอมรับว่าการทำงานระยะแรกมีอุปสรรค เพราะว่ากำกับดูแลหน่วยงานเล็กๆ สี่ หน่วยงาน กรมปศุสัตว์ กรมฝนหลวงและการบินเกษตร กรมหม่อนไหม และก็องค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทย แต่ไม่ได้กำกับดูแลแบบเบ็ดเสร็จ เพราะไม่สามารถบริหารบุคลากรและก็ทรัพยากรต่างๆของหน่วยงาน ซึ่งเป็นหลักการบริหารทั่วไป แม้หลักการบริหารงานของภาคเอกชนยังต้องได้รับอำนาจเต็มที่ ข้อจำกัดในการทำงานเหล่านี้พรรคเพื่อไทยรู้ แต่ไม่ได้ช่วยจัดการอะไรเลย และที่ผ่านมาไม่ได้ข้อจำกัดดังกล่าวเป็นอุปสรรค มีวิธีบริหารจัดการของตัวเอง แต่กว่าจะปรับให้เป็นเนื้อเดียวกันได้เนี่ย มันก็ต้องใช้เวลานะคะ เนี่ยแล้วก็ยืนยันว่าการทำงานกับผู้กองธรรมนัสไม่มีความขัดแย้งใดๆค่ะ เดี๋ยวบอกว่าเมื่อวานนี้มีโอกาสติดตามคุณเศรษฐาไปตรวจราชการที่จันทบุรี นายกก็บอกว่ามีเหตุผลและความจำเป็นที่ต้องปรับครม.แล้วก็บอกด้วยว่าอยากให้สนับสนุนงานของรัฐบาลในการดูแลคนในพื้นที่อีสาน ซึ่งก็พร้อมร่วมมือค่ะ ก็ยอมรับในอำนาจของนายกในการปรับครม.นะคะ เข้าใจถึงข้อจำกัดเกี่ยวกับการเป็นรัฐบาลผสม หากถูกประเมินว่าผลงานน้อย ยืนกระต่ายขาเดียวว่าไม่ใช่ นี่คุณไชยาเขาให้คะแนนตัวเองนะ
อ้อ
เขาบอกไม่
คือไม่ใช่แต่ว่าผลงานเยอะ
เออ ผมเนี่ยทำงานเต็มที่ แต่มันมีข้อจำกัดต่างหาก
อืม
มันมีข้อจำกัดจนบทบังบทบาท
อืม
เอาจะเอามาเป็น เค พี ไอ การทำงานไม่ได้ แล้วก็ยังเห็นว่ามีรัฐมนตรีบางคนที่แทบไม่ได้ออกสื่อเลยกลับอยู่รอดปลอดภัย อีกประการหนึ่งตนเป็นสสไม่มีฐานในทุนสนับสนุน มีแต่ฐานเสียงประชาชนในพื้นที่อีสานที่เลือกตั้งเข้ามา แล้วก็ทำงานในทุกวินาทีอย่างให้เกิดประโยชน์สูงสุด แล้วก็ย้ำว่าเป็นอย่างเงี้ยก็ไม่เสียใจหรอกแต่เสียดายโอกาสนะคะ
อืม
คือนี่เป็น character คุณไชยาจริงนะ คุณ คุณไชยาเนี่ยแกเป็นคนแบบเปิดเผยอะ เวลาแกพูดอะไรเนี่ยเหมือนแกฟ้อง
อืม
<chuckles> เหมือนแกฟ้องไปด้วย
เออ
เหมือนแกฟ้องประชาชนฟ้องสื่อว่า เพราะอย่างงั้น เพราะอย่างงี้ ผมเนี่ยตั้งใจทำงานเต็มที่ แต่ผมไม่มีอำนาจในมือ เนี่ยผมดูแลกระทรวงอำนาจในมือก็ไม่มี ต่างจากผู้บริหารเอกชน ผู้บริหารเอกชนเนี่ยเขายังมีอำนาจในมือ แต่ผมเนี่ยไม่มี พรรคก็รู้ แต่พรรคไม่ช่วยผม นี่ ฟ้องเลย
อาแล้วคุณไชยา คุณไชยาก็ ก็รู้นะว่าไอ้ที่ ที่บ่นออกมาแบบเนี้ย มันเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ แต่ว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ย อ่า เจ้าของพรรคไม่เห็นไม่เป็นไร แต่ว่าให้ประชาชนเห็น
อืม
นะ เพราะเพราะว่านักการเมืองก็ต้องคิดเผื่อว่า
ว่าทำที่ทำไม่ได้เพราะอะไร
เอ่อ ต้องคิดเผื่อว่าวันหน้าเนี่ยนะ จะอยู่ตรงไหนอะไรยังไง ให้ประชาชนเห็นไว้ก่อนนะ
เพราะว่าคุณไชยาก็คือ สส คือ คือคุณไชยก็เป็นนักการเมืองคนหนึ่ง
อืม
แล้วก็
อืม
เอ่อ หลังจากนี้ก็ อะ ก็คงจะต้องแบบ ก็เดินหน้าในฐานะของผู้แทนราษฎรน่ะ เพราะฉะนั้นการที่ไม่สามารถจะทำนโยบายหลายอย่างที่สัญญากับคนอีสานไว้ให้ได้
อืม
ก็ต้องมาบอกประชาชนแหละว่าที่ทำไม่ได้มันมีเหตุผลปัจจัยภายนอกนะจ๊ะ
อืม
แต่ปัจจัยภายในของฉันเนี่ย
แล้ว
ฉันตั้งใจเต็มที่
แล้วที่ ส ที่น่าเสียดายอย่างที่คุณไชยาบอกจริงนะ แหม
งบมันมาแล้ว
อยู่มาเนี่ยยังไม่ได้ใช้งบประมาณ งบประมาณ งบประมาณประกาศใช้แล้วเมื่อ ผ่านมาไม่กี่วันเนี่ย โอ้โฮ
อืม
ดูสิเนี่ย ที่นักการเมืองเนี่ยเขาจะเสียดายตรงนี้มากเลยนะคุณนันทิยา ไม่ได้ใช้งบเลย
<chuckles> ก็น่าเสียดาย มันก็น่าเสียดาย แต่แหม
เออ
ยัง ยัง ยังแบบมี มีการไป ไปนี่ด้วยนะ กับคนอื่นด้วยนะ คนอื่นเนี่ยออกสื่อยังแทบไม่ออกเลย ยังอยู่ในตำแหน่งได้ ผมนี่เห็นไหม เออ เห็นไหม ผมออกสื่อตลอดเลยอะผมก็ยังไม่รอด
<chuckles> คุณไชยา
<chuckles>
การอยู่ความมั่นคงในตำแหน่ง ความมั่นคงในอำนาจในพรรคการเมืองที่มีเจ้าของเนี่ยนะ มันไม่ได้อยู่ มันไม่ได้อยู่ให้ที่ว่าคุณออกสื่อหรือไม่ออกสื่อนะ ต่อให้คนลืมไปแล้วว่าคุณเป็นรัฐมนตรี แต่ว่าเจ้าของเขาโปรดอะ หรือมีประโยชน์บางอย่างเนี่ย
ถูกถูก
ก็อยู่ยั้งยืนยง
ถ
อา อย่างที่ผมูยกตัวอย่างว่าคุณสุดาวรรณเนี่ย
ก
คุณสุดาวัง หวังศุภกิจโกศลใช่ไหม นี่คุณคฑา
ค่ะ
เอฟ ซี เรายังชม โอ้ งานสงกรานต์เนี่ยยอดเยี่ยมเลยนะ ภูมิใจด้วยว่านี่คนโคราชบ้านเอง คุณคฑาเนี่ยอยู่โคราชไง ก็รัฐมนตรีอยู่โคราชเห็นไหมคนโคราชอย่างโน้นอย่างงี้
ค่ะ
แล้วอยู่ๆก็ไปเปลี่ยนไปกระทรวงวัฒนธรรม
อือฮึ
แล้วถามว่าคุณ คุณสมศักดิ์เนี่ยแกเคยโชว์วิสัยทัศน์อะไรเรื่องเกี่ยวกับ อ่า กระทรวงท่องเที่ยวอะ ซึ่งมันต้องเป็นอะไรที่มันสมัยใหม่มากๆนะ ต้องทันสมัยนะ ต้องมีไอเดียมีอะไรเยอะๆ
พี่ก๊อง พี่ก๊องอย่าว่าแต่กระทรวงท่องเที่ยวเลย แม้แต่ตอนเป็นรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมอะ เราก็แทบจะไม่ได้เห็นคุณสมศักดิ์
อา
เอ๊ย เอ่อ คุณเสริมศักดิ์ ขออภัย เราแทบจะไม่ได้เห็นคุณเสริมศักดิ์อะ
อาเสริมศักดิ์เสริมศักดิ์พงษ์พานิช
ก็แทบจะไม่ได้เห็นอะไรสักเท่าไรเลยว่า
อา
ตกลงแล้วผลงานอะไรเป็นยังไงเนี่ย ใช่ไหม คือแทบจะ แทบจะไม่ได้เห็น
อา
เราจะเห็นเฉพาะเวลามีอิเวนต์น่ะที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ย เราก็ เราก็พอจะได้เห็นทั้งคุณเสริมศักดิ์
อืม
แล้วก็ เอ่อ ภรรยาของท่าน ใช่ไหม ที่เนี่ย ที่ ที่อยู่ข้างหลังเนี่ย ก็เราก็จะได้เห็นบ่อย ๆ
อา
แต่ว่าก็ยังอยู่ในตำแหน่งได้
คุณอะไรนะ คุณระเบียบรัฐ
คุณระเบียบรัฐนะคะ เราก็ ยเนี่ยท่านก็ยังมาอยู่ในตำแหน่งรัฐมนตรีได้
อา
ซึ่งใน ในการให้สัมภาษณ์ของคุณ ของคุณไชยาเองเนี่ย เรียนคิดว่าคุณไชยารู้เหตุผลอยู่แล้วล่ะ เพราะคุณไชยาก็พูดเองว่า ผมไม่มีฐานในทุนสนับสนุน เนี่ย คำเนี้ยมันชัดเลยว่าทำไมถึงหลุด
อืม
จริง ๆ รู้คำตอบอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าเพียงแต่อยากจะบอกกับ ฟ้องสังคมอะ เออว่า
อืม
ว่าเกิดอะไรขึ้น ใช่เปล่า ค่ะ
นะ คุณ นิดหนึ่งนะ คุณเสริมศักดิ์เนี่ยแกแข็งจริง ๆ นะ ในพรรคนะ แล้วครอบครัวเนี้ยใกล้ชิดนะ จำได้ไหมลูกชายอะ ลูกชายคุณเสริมศักดิ์เนี่ย ที่ เอ่อ พอเขาไป นายทักษิณเนี่ยไปตั้งพรรคอะไรนะ ที่โดนยุบไปน่ะ ไทยรักษาชาติใช่ไหม
อา ใช่ค่ะ
อา ลูกชายก็เป็นหัวหน้าพรรคนะ ได้เป็นหัวหน้าพรรคนะ นั่นน่ะ แล้วก็ถูกยุบไป นี่แสดงว่าเขาไว้วางใจกันไง
อืม
คุณนันทยาเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกอะ
อืม
ไม่ต้องเอาเหตุผลว่าคนนี้เหมาะสม คนนี้ไม่เหมาะสมนะ เมื่อกี้เห็นคอมเมนต์หนึ่ง ผมว่าไอ้ประเด็นนี้ดีนะ ผมหาไม่เจอแล้ว แต่สรุปความให้ฟังมีคุณผู้ชมท่านหนึ่งบอกว่า อาจจะเป็นเพราะว่าเอาสมศักดิ์ไปอยู่กระทรวงสาธารณสุขเนี่ย อาจจะมารองรับการกลับมาของยิ่งลักษณ์หรือเปล่า
อ๋อ
อา เห็นไหม ถึงบางอ้อเลยเออมาคิดเห็นดิ
โอ้น่าคิด
น่าคิดนะ
น่าคิด น่าคิดอยู่นะ
เออ เพราะว่ากระทรวงยุติธรรมนี่ออกแบบเรื่องกฎระเบียบอะไรไว้แล้วใช่ไหม ทีนี้ต่อไปเนี่ยจะต้องมี
ใช่
มีเหตุให้เข้าระเบียบให้ได้ ให้ได้ เออ การป่วยการเป็นโรคนู่นโรคนี่โรคนั่นอะไรต่างๆเนี่ย
เออใช่
เออ กระทรวงสาธารณสุขอาจจะมีผล
ก็น่าสนใจ น่าสนใจกับ
นะ
กับการวิเคราะห์นี้ค่ะ น่าคิดๆ
อืม
เออ เพราะว่า เพราะว่าถูก ทุก ตั้ง เรื่องคุณทักษิณเนี่ยถูกเอา วางเอาไว้ตั้งแต่คุณสมศักดิ์เป็นรัฐมนตรียุติธรรมในยุครัฐบาลก่อนใช่ไหม
สมัยที่แล้ว
เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้รัฐมนตรียุติธรรมปัจจุบันเนี้ยคือคุณ
เออ ทวี
ทวีเนี่ยก็บอกว่า โอ๊ย มันแก้มาตั้งแต่รัฐบาลที่แล้ว
อืม ๆ
คุณจะมาว่าอะไรผม
อา
เพราะผมเป็นรัฐบาลนี้ ผมก็ต้องทำตามกฎระเบียบที่ถูก ที่ถูกทำเอาไว้ อ๋อ
อาๆนี่
ก็น่าสนใจ
ๆ ๆอา ให้เครดิตหน่อย คุณ คุณ ซี เอช วัฒนา นะเออ
อ้ออ้อๆๆค่ะ
นี่ ๆๆเออ เยี่ยมยอดเลยนะครับ เห็นปุ๊บผมสะดุด
ค่ะ
เออ ใช่นะ ใช่ ๆ ๆ แล้วคุณสมศักดิ์เองเนี่ย ก็ไม่น่าจะแฮปปีเท่าไรนะ เพราะชีวิตนี้แกคงจะอยากทำไอ้เรื่องวัวน่ะ เรื่องโคน่ะ
<laughs>
โคแสนล้านอะไรต่างๆเนี่ย อุตส่าห์ไปเดินสายบรรยงบรรยายนะ
นี่ไง อาจจะแบบว่า <tsk> เอาน่า ขอหน่อย ของานนี้อีกงานหนึ่ง เดี๋ยวให้ดูแลแล้ว ให้ดูแลเดี๋ยวรอบหน้า
เออ
เดี๋ยวให้ดูแลแล้ว เอาวัวไปเลย
เออ
เนี่ย
เออ ๆ ๆ ๆ
เออ พันล้านตัวไปเลย อา น้อยกว่าใช่ไหม น้อยกว่า แสนล้านใช่ไหม
<laughs>
<laughs>
<laughs>